สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่รายการ Glocal Digiradio สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คุณชุตินธรา วัฒนกุลนะคะ จากสถานีโทรทัศน์ไทย PBS แต่จริงๆไม่ได้อยู่แค่แบรนด์นี้แบรนด์เดียวนะ มีทั้ง The Nation ก็ไปอยู่มาแล้ว
อืม
Pacific ก็อยู่มาแล้ว
อืม อืม
ใช่ไหม สัปดาห์ที่แล้วยังคุยกันถึงเรื่องของการเปลี่ยนแปลงของตัวเทคโนโลยีการสื่อสาร อย่างวันนี้ที่เราอัดรายการกันอยู่ ก็ไปออกอีกทีนึง สัปดาห์นั้น สัปดาห์นี้ เดือนนั้น เดือนนี้ กลับมาดูใหม่อีกทีก็ได้
ค่ะเขาเรียก
นี่คือสิ่ง on demand นะแต่ถามว่าเดี๋ยวสักพักหนึ่งเจ้า
on demand อืม
AI ก็จะมาเอาเราสองคนไป generate นี่คือผลกระทบที่ตามมาของคำว่า Open Chat หรือ AI
ก็ตะกี้เมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนาะเราก็คุยกันนะคะว่า
ค่ะค่ะ มันเป็นผลกระทบ
AI เนี่ยนะวันนี้ค่อนข้างจะมีบทบาทสำคัญในทุกวงการไม่ใช่เฉพาะวงการสื่อสารมวลชนแหละเนาะก็เข้าไปมีบทบาททั้งหมดแหละนะคะ
ค่ะ อืม อืม
แล้วก็แต่ว่าในวงการสื่อสารมวลชนเองเนี่ยมันก็มีผลทั้งในด้านบวกแล้วก็ในด้านลบด้วยนะคะเพราะว่าทุกวันนี้
อืม
AI เนี่ยอย่างล่าสุดเมื่ออาทิตย์หรือ2อาทิตย์ที่แล้วเนี่ยเราจะได้ยินข่าวว่ามีการเอา AI มาสร้างสื่อลามกณวันนี้เองเนี่ยมันค่อนข้างมีประสิทธิภาพสูงมากนะคะแล้วก็
อืม
มันสามารถที่จะเรียนรู้ได้รวดเร็วด้วยนะคะจากการประมวลผลของตัวระบบคอมพิวเตอร์ด้วยคราวนี้พอมันเรียนรู้สิ่งต่างๆแล้วมันสามารถที่จะวิเคราะห์แล้วก็สามารถที่จะสร้างตัวแบบขึ้นมาได้นะคะคือ
อืม
AI นะวันนี้ทำได้ทั้งการสร้าง text สร้างรูปภาพสร้างคลิปวิดีโอสิ่งที่มันน่ากลัวก็คือว่าอย่างตัว
แล้วก็รู้สึกพี่ชูบอกว่าสร้างอินฟลูเอนเซอร์ได้ด้วย
ใช่นะคะ
อา
หรือแม้กระทั่งการทำพวกตอนนี้เขาเรียกว่า fake news เนาะ
อื
หรือว่า deep fake อะนะคะก็คือว่า
มอันนี้รู้มานานมากแล้วอืม
ก็คือการสร้างข้อมูลที่ผิดเพี้ยนหรือว่า
ค่ะ
ใช้เพื่อประโยชน์ของการสื่อสารทำเพื่อประโยชน์ของใครคนใดคนหนึ่งหรือว่าอาจจะเป็นเรื่องของสิ่งที่เรียกว่า
ค่ะ
I.O. เนาะหรือว่าเขาที่ชื่อเต็มว่า
Information
Information Operation เนาะ
Operation คือใช้ข้อมูลไปจัดการคนอื่น
ใช่หรือเป็นการไปให้ร้ายคนอื่น
การให้ร้ายป้ายสี
นะคะซึ่งในอดีตที่ผ่านมาวิธีการก็ตรงไปตรงมาแหละก็เอาคนน่ะเนาะแล้วก็เอาข้อความให้แล้วก็จ้างคนมาแล้วก็
แล้วก็โปรยใบปลิวหรือว่าพูดต่อๆอะไรอย่างเงี้ย
ระดมกันมา อา ใช่แล้วก็ระดมเขียนกันเข้าไป
เขียน
ในโซเชียลมีเดียต่างๆเนาะ
ค่ะ
คราวนี้วิธีการใหม่เนี่ยก็คือว่ามี AI แล้วนี่ไม่จำเป็นต้องใช้คนน่ะใช่ไหมคะก็สามารถที่จะใช้ AI เนี่ยในการสร้าง
ปล่อยไปอืม
พวก I.O. เหล่านี้แล้วสามารถสร้างได้หลากหลายรูปแบบด้วยนะ
อืม อื มๆ
จึง แบบมีคนพูดไว้เหมือนกันบอกว่าจนกระทั่งแบบว่าเมื่อก่อนน่ะมันมี pattern ของการทำ IO ก็คือว่าพอเราเห็น pattern เนี้ยเราจะรู้เลยนะว่าเอ้ยเนี่ยมันคือ IO นะเนี่ยมันคือการ ใส่ร้ายป้ายสีกันหรือว่ามันเป็นการใช้ข้อมูลข่าวสารในทางที่ผิดเนาะแต่เดี๋ยวนี้พอ AI มันเข้ามาแล้วเราแทบจะไม่รู้เลยว่าอันเนี้ยเป็นผลมาจากการที่
AI ทำ
AI สร้างขึ้นมา
หรือว่าคนทำ
ใช่นะคะอันเนี้ยก็ค่อนข้างเป็นผลลบของ
อืม อื มแล้วจะทำไงอะพี่เรา
AI
เหมือนกับภาพก็คือเราจมอยู่กับภาพชุดข้อมูลพวกนี้ เรากำลังจมน้ำอยู่พี่ชู
ไม่จมแล้วก็มีห่วงยาง <laughs> คือเราต้องรู้เท่าทันเนาะอันที่หนึ่งเนาะที่วันนี้
อา <laughs> ทำยังไงดีให้แบบ อา ติดตั้งความรู้เท่าทัน
เราก็อยากจะบอกว่าคือความรู้เท่าทันเนี่ยอยากให้เราดูเรื่องของการรู้เท่าทันสื่อเนาะ
อืม ค่ะ
ว่าณวันนี้เวลาที่มันมีการสื่อสารออกมาคุณเปิ้ล มันสื่อสารเพื่ออะไร
ใช่
คืออาจจะต้องคิดวิเคราะห์ด้วยว่าที่เขาส่งข้อมูลมาให้เราหรือว่าเขาส่งข้อความมาให้เราเนี่ยเขาส่งมาเพื่ออะไร
แต่จริงๆแล้วประเทศไทยเราไม่ใช่เป็นประเทศเดียวนะพี่ชูเนาะที่จะเจอเรื่องลักษณะนี้ หลายประเทศทั่วโลกเป็นแบบนี้หมดเลย
เป็นค่ะเพราะว่าคือในยุคข้อมูลข่าวสารที่
เออ ค่ะ
เราเองเนี่ยเราทุกคนเองเนี่ยสามารถที่จะเผยแพร่ข้อมูลข่าวสารออกไปในโลกของออนไลน์ได้
อืม มีอันหนึ่งที่เจอก็คือไซเบอร์อะไรนะที่ลักพาตัวแบบไซเบอร์อะที่เอาตัวเองไปถูกลักพาตัว
อืม
แล้วก็บอกว่าต้องให้พ่อแม่โอนเงินไปประกันตัวตัวเองออกมา
อืม อืม
นี่ออกโดยสำนักข่าวระดับโลกด้วยนะ
ค่ะ ใช่
ข้อเนี้ยคือสิ่งหนึ่งที่สงสัยมากต่อมเอ๊ะมันเกิดขึ้นแล้วคนเรามันจะขนาดนั้นกันเลยเหรอ
อืม
อันเนี้ยอืม
ใช่ อันนี้คือการรู้เท่าทันนะคะว่า
ค่ะ
เราเองอาจจะต้องแบบมีที่เราเรียกกันว่าต่อมเอ๊ะเนาะก็คือหมายความว่าเอ๊ะไว้ก่อนเอ๊ะมันใช่เหรอเอ๊ะ3อันดับ3ของโลกมีลิเธียมอันดับ3ของโลกนี่คือรวยมากนะตกลงใช่จริงหรือเปล่าหรือเรื่องอื่นๆน่ะค่ะที่มันถูกส่งเข้ามาเนี่ยณวันเนี้ยการปลอมแปลงข้อมูลข่าวสารเนี่ยมันปลอมได้แบบเนียนมากอะ
เนียนมากใช่ๆๆ
เนียนมากแล้วก็ใช้วิธี บางทีก็เอาบุคคลที่น่าเชื่อถือเนาะ
อืม
ไป เขียนเหมือนกับเสมือนกับว่าเขาเป็นคนพูดออกมาเองแล้วก็เผยแพร่ออกไปซึ่งถามว่าคนที่
อืม
อยู่ต่างจังหวัดหรือว่าชาวบ้านธรรมดาทั่วๆไปเนี่ยที่เขาไม่ได้มีความรู้เท่าทันสื่อเพียงพอเนี่ยเขาจะรู้หรือเปล่าเขาไม่มีโอกาสรู้เลยนะเขาก็เชื่อนะคะ พอเขาเชื่อก็มีการแชร์ต่อกันไปเรื่อยๆอันเนี้ย มันทำให้เกิดผลเสียในระยะยาวถ้าเราไม่ตระหนักถึงข้อมูลข่าวสารที่มันเกิดขึ้นแล้วเราไม่ คิดวิเคราะห์อย่างละเอียดว่ามันมาจากไหนเราไม่ตรวจสอบมันเนี่ยแล้วเราเผยแพร่ออกไปโดยที่เราไม่ตรวจสอบเนี่ยอันเนี้ยถือว่าณวันนี้มันส่งผลที่รุนแรงจริง
กฎหมายก็ถือว่ากระทำผิดอยู่
ๆใช่
เพียงแค่ว่ามันต้องมีคนตั้งเรื่องไปฟ้อง
อืม
ก่อนอย่างเงี้ย
ค่ะก็ณวันนี้นะคะก็จะมีพรบคอมพิวเตอร์เนาะที่
ค่ะ
ก็จะมีในเรื่องของการนำเข้าข้อมูลอันเป็นเท็จอันเนี้ยมีบทลงโทษซึ่งแรงเหมือนกันแรงเลยแหละ
อื มๆๆๆ ใช่
เนาะแล้วก็ณวันนี้อีกตัวหนึ่งก็คือในเรื่องของตัวพรบสิทธิส่วนบุคคล
หมิ่นประมาทละเมิดอย่างเงี้ยค่ะ
นะคะ อืมนะคะ อันเนี้ยต้องระมัดระวังอย่างยิ่งในฐานะที่เราเองอะก็เป็นคนที่เราสามารถที่จะเผยแพร่สื่อเองได้
เพราะฉะนั้นอันนี้คืออันหนึ่งนะคะ แต่กฎหมายอะมันคือปลายทางของแต่ละคนเนาะพี่
อืม
เอาจริงๆอะเราต้องเริ่มต้นจากตัวเราก่อน
ใช
แล้วยิ่งเราเข้าถึงสื่อได้ง่ายพวกเราเนี่ยกว่าจะไปนั่งทำงานในสื่อได้ต้องผ่านการเรียนมาตั้งกี่ปีแล้วก็ต้องรู้เทคนิคในการสื่อสารด้วยไม่ใช่จะพูดอะไรออกไปจะเขียนอะไรออกไปใช่ไหมหัวหน้าเนี่ยพี่ชูเป็นหัวหน้าเปิ้ลก็ต้องมานั่งตรวจเอ๊ะคำนี้ควรจะเปลี่ยนเป็นอันนี้ดีไหมมันต้องมี
่
editor แต่เดี๋ยวนี้ทุกคนเป็นไงคะพิมพ์
อืม ทำเองได้หมดเนาะ
ทำเองได้หมด
คือสิ่งหนึ่งที่มันหายไปก็คือ gatekeeper
อืม
นะคะถ้าแปลเป็นภาษาไทยก็คือนายทวารรักษาประตูแหละก็หมายความว่า
นายทวารประตู ก็คือคนที่เป็นโกอ่ะ
ใช่ก็คือในอดีตเนี่ยสื่อมวลชนเองอ่ะจะทำหน้าที่เป็น
อืม
gatekeeper ก็คือจะต้องดูว่าเฮ้ยข้อมูลอันนี้มันใช่ไหมข่าวสารอันนี้มันใช่ไหมก็คือจะต้องเป็นคนเลือกข้อมูลที่ เราคิดว่าสังคมเนี่ยควรจะต้องรู้แล้วก็ต้องอยากรู้ด้วยเนาะก็นำเสนอไปโดยการคัดกรองของสื่อมวลชนก่อนอันนี้คือมันผ่านประตูมาประตูหนึ่งแล้ว
อืม
ซึ่งมันก็ อนุมานพอจะอนุมานได้ว่าข้อมูลข่าวสารที่มันถูกส่งไปถึงผู้รับสารเองเนี่ยเป็นข้อมูลข่าวสารที่มันมีคุณภาพ
ค่ะ
นะคะตามหลักสื่อมวลชนเนาะ SMCR
ค่ะ SMCR ทฤษฎียังใช้ได้ตลอดทั้งชีวิต
<laughs> ใช้ได้ใช้ได้
ไม่ได้
เออมัน apply ได้หมดนะคะ
เสียหายอะไรเลยเบอร์โลพวกเนี้ยเขายังมีชีวิตอยู่กับพวกเรานะเออจะไปบอกว่ามีทฤษฎีอะไรใหม่ๆเกิดขึ้นเต็มไปหมดเลยแต่จริงๆแล้ว
อืม
SMCR
ก็ยังเป็น
คือโมเดลที่ยังใช้อยู่
ใช้ได้อยู่
ใช่ใช่
นะคะ ก็เดี๋ยวนี้คือ gatekeeper หายไป
ค่ะ
นะคะวิจารณญาณของคนนำเสนอสื่อ
อารมณ์อะ
ก็มีส่วนเยอะ
เออกดปึ้งปึ้ง
ความอคติเองคือมันมีคำพูดหนึ่งอะเปิ้ล
เลยอะเออ ก็ฉันไม่ชอบเธออะ
ว่าณวันนี้ทุกคนเนี่ยเป็นสื่อได้
อา ถูก user
แต่ไม่ใช่ว่าทุกคนเป็นนักข่าวได้
ถูกต้องเลยค่ะ
คุยกับเปิ้ลอะนะคะว่ายุคนี้พอทุกคนเข้าถึงโซเชียลมีเดียได้เนี่ย ความคิดความอ่านหรือว่าประสบการณ์ทัศนคติต่างๆเนี่ยของคนแต่ละคนมันไม่เหมือนกัน
ใช่
แล้วเวลา มาเจอกันที่ เรื่องหนึ่งเรื่องใดเนี่ย ความคิดมันต่างกันเลยนะคือเราอาจจะมองเรื่อง นี้เป็นเรื่องดีเปิ้ลอาจจะมองเรื่องนี้อีกมุมหนึ่งก็ได้เพราะว่าประสบการณ์เราไม่เหมือนกัน
ใช่
นะการตระหนักรู้ในเรื่องเรื่องหนึ่งเรื่องใดเนี่ยก็ไม่เหมือนกันพอมันเกิดมาปะทะกันเนี่ยมาเจอกันเนี่ยอยู่ในโซเชียลมีเดียเนี่ย ก็ไม่ยอมกันแล้วก็ไม่ยอมรับฟังความคิดเห็นซึ่งกันและกันอันนี้เป็นเรื่องอันตรายนะคะมันก็เลยเกิดปรากฏการณ์ที่เรียกว่าดราม่าเกิดขึ้นเยอะมากเลยทุกวันนี้ดราม่าเกิดทุกทุกชั่วโมงทุกๆนาทีเลยด้วยซ้ำ
อืมอืมอืม
นะ ก็แต่ว่าบางทีเราอาจจะไม่ได้รับรู้ทั้งหมดเพราะว่าในโลกของโซเชียลมีเดียเนี่ย เราเองก็เข้าได้ไม่ถึงทั้งหมดอยู่แล้วนะคะเราก็จะเข้าได้เฉพาะเป็นกลุ่มของเราที่เรารับรู้ข้อมูลข่าวสารร่วมกันแต่คราวนี้พอกลับมาเนี่ยในเรื่องของดราม่าเนี่ยอันนี้ก็น่ากังวลเปิ้ลเพราะว่าถ้าเราไม่เปิดใจยอมรับเนาะความคิดเห็นต่างเนี่ยมันก็จะเกิดเรื่อยๆนะ
ใช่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  Open Mind หรือ Growth Mindset ที่เราวันนี้เราใช้คำใหม่คือ Growth Mindset
อืม ค่ะ ค่ะ
คือการมีเขาเรียกว่าอะไรภาษาไทยอ่ะค่อยๆเติบโตทางจิตวิญญาณของเราไปเรื่อยๆยอมรับและเห็นต่างอย่างยอมรับกันได้
อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มันก็จะทำให้เกิด Peace Media ก็คือสื่อที่มันสงบสุข
ใช่นะคะ
อืมอืม
คือความเห็นต่างไม่ใช่เป็นเรื่องผิดปกติ
ไม่ใช่เป็นเรื่องผิดปกติ
นะแต่ว่าเรื่องหลายๆเรื่องมันก็อาจจะ
อืม
sensitive เช่นความเห็นต่างทาง่การเมืองเนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่มันก็ยอมกันไม่ได้
ใช
เนาะมันก็ต้องระมัดระวังเพราะพวกนี้เป็นเรื่อง
ระมัดระวังกัน แต่อย่าไปสาดเสียเทเสียให้ใครใช่ใช่
ซับซ้อนแล้วก็เป็นเรื่องที่เปราะบางมาก
ใช่ใช่ไม่มีเหมือนที่พี่ชูบอกอะค่ะว่าไม่มีใครดีไปทั้งหมดทุกคนเทาๆหมด
ๆอืม อืมไม่ถึงกับเทาขนาดนั้นน่ะนะก็คือแต่ว่าเราต้องรู้เนาะตะกี้เราบอกว่ารู้เท่าทันสื่อรู้แล้วอันที่สองรู้ก็คือรู้เท่าทันดิจิทัลเนาะเพราะว่าความเป็นสื่อดิจิทัลเองเนี่ยหรือความเป็นดิจิทัลเนี่ย
ใช่ไหม อาใช่
มันมี ความรวดเร็ว
อืม
บางทีเราก็ไม่รู้เนาะเราแบบเราสื่อสารสองทางผ่านทางสื่อดิจิทัลได้เนี่ย แล้วด้วยความที่ว่าเราก็เป็นมนุษย์เนี่ยเนาะบางทีมันก็มีอารมณ์ใช่ป่ะบางทีแบบว่าใครเขาว่าเรามาปุ๊บเราโอ้ไม่ได้เลยฉันยอมไม่ได้ฉันจะต้องแบบตอบกลับทันทีอันเนี้ยมันก็ทำให้เกิดปรากฏการณ์อย่างที่เราบอกแหละว่ามันก็เกิดดราม่าเกิดขึ้นหรือว่าปรากฏการณ์ทัวร์ลงอะไรต่างๆเนี่ยมันก็เกิดจากเรื่องของความไม่ยอมรับในความคิดเห็นที่มันเป็นความคิดเห็นต่างกันด้วยเนาะอันที่3เนี่ยเป็นเรื่องของอัลกอริทึมการรู้เท่าทันอัลกอริทึมอันนี้ก็เป็นเรื่องใหญ่เนาะคือในโซเชียลมีเดียเองเนี่ยมันก็จะมีเขาเรียกว่ามาตรฐานชุมชนมาตรฐานชุมชนก็หมายความว่าเขาจะมีกฎเกณฑ์ของเขาว่าถ้าคุณใช้แพลตฟอร์มเนี้ย
อืม
การเห็นหรือการขึ้นข้อความต่างๆเนี่ยก็จะเป็นไปตามกฎของเขา
อืม
เพราะฉะนั้นหรือว่าการนำเสนอ
อืม
feed เข้ามาในไทม์ไลน์ของเราเนี่ยมันก็จะเป็นไปตามความสนใจของเรา เนาะระบบ AI มันก็จะ
อืม
กลั่นกรองว่าอ้าวโอเคคุณเปิ้ลชอบน้องหมาสมมุติคุณเปิ้ลชอบน้องหมาคุณเปิ้ลเคยเผลอไปดูน้องหมาที่เพจเพจหนึ่งเท่านั้นแหละ
ครั้งเดียวมันมาตลอดเลย
น้องหมาก็จะมาหาคุณเปิ้ลตลอดเลยอันนี้คืออัลกอริทึมนะ
เออ ค่ะ
แต่ว่าบางคนอาจจะไม่รู้เท่าทันอะว่าเอ้ยทำไมมันมีแต่เรื่องน้องหมาทำไมมันไม่มีเรื่องอื่นเลยอะ
อา
ก็ไม่รู้ไงว่าอันเนี้ยคือมันเป็นเพราะว่าเป็นความสนใจของคุณเขาถึง feed เข้ามานะกลายเป็นว่า เราก็รู้สึกนะว่าไอ้โลกที่มันกว้างใหญ่ที่ระดับ global นะที่เขาบอกว่าโลกใหญ่มหาศาลเนี่ยนะจริงๆแล้วอะพอเราเข้าไปอยู่ในโซเชียลมีเดียเนี่ย
นิดเดียวเอง
โลกของเราเล็กนิดเดียวเอง
อืมเล็กนิดเดียว
เรารู้สึกเหมือนกับว่าเราเข้าไปท่องออนไลน์แล้วเรารู้เรื่องทั้งโลกหมดแล้วแต่จริงๆด้วย
เรารู้เรื่องทั้งโลกเออ
แพลตฟอร์มด้วยอัลกอริทึมของแต่ละแพลตฟอร์มเองเนี่ยมันบีบให้เราเนี่ยอยู่ในโลกของมันที่มันเล็กๆอ่ะ
ในโลกของมัน ใช่ ใช่เพราะว่าเขาก็จะมีชุดข้อมูลของเขาที่เขาจะ retrieve ออกมาจากถังเขาได้ แล้วก็ปล่อยให้เราดูได้ใช่ไหมคะอันนี้ก็คือที่มาที่ไปของชื่อรายการที่เปิ้ลตั้งด้วย Glocal Digiradio
ใช่ อื ม อืม
พยายามจะอธิบายทุกๆครั้งของการจัดรายการวิทยุของตัวเองก็คือโลกใบนี้มันไม่ได้ใหญ่นะ
ค่ะ
แล้วก็ รายการวิทยุของเราพยายามจะบอกว่าโลกใบนี้มันมีเรื่องเล็กๆในชุมชนขณะเดียวกันเรื่องเล็กๆในชุมชนมันอาจจะไปใหญ่โตในโลกใบนี้ก็ได้ก็คือสิ่งหนึ่งที่พี่ชูอธิบายเมื่อกี้เวลาหมดเวลาอีกแล้วค่ะเราคุยกันมา2สัปดาห์แล้วสำหรับการพูดถึงเรื่องของ
อืม หมดอีกแล้ว
Media Effect พวกนี้ถือว่าเป็นผลกระทบของสื่อนะคะยังคงอยู่กับรายการ Glocal Digiradio นะคะสัปดาห์หน้าพบกันใหม่เดี๋ยวดูว่าเราจะมีวิทยากรท่านใดมาร่วมแลกเปลี่ยนกันในรายการทาง FM 107.25 MHz Stay tuned อยู่กับรายการอื่นต่อไปนะคะวันนี้พนิดาจงสุขสมสกุลและ ชุตินทาวัฒนกุลค่ะ
ชุตินทราวัฒนากุลค่ะ
ลาคุณผู้ชมและคุณผู้ฟังไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ